สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Rock U ค่ะ วันนี้อยู่กับวี และวีก็จะมาสอนทุกคนร้องเพลง Moon River ของ Frank Sinatra ค่ะ
Moon River, wider than a mile, I'm crossing you in style someday.
เพลง Moon River ของ Frank Sinatra เนี่ยเป็นจังหวะสามส่วนสี่ก็คือแทนที่จะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ จะกลายเป็น หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม จะเป็นจังหวะวอลซ์อะค่ะ ก็คือว่าจะต้องให้จังหวะตัวเองแบบนับแบบสามไปเรื่อยๆอะค่ะ อย่างเช่นเดี๋ยวจะลองนะคะ Moon River wider than a mile I'm crossing you in style someday. You dream maker, you heart breaker, wherever you're going, I'm going your way. ก็คือว่าจะต้องให้จับจังหวะให้ได้ เพราะถ้าเกิดว่าเพลงนี้นะมันจะจับจังหวะค่อนข้างยากนิดหน่อยอะค่ะ เพราะด้วยความคำมันก็จะไม่ค่อยลงจังหวะ เพราะฉะนั้นต้องคอยนับดีๆค่ะ อาจจะลองใช้ทริคด้วยการนับคำที่มันตกจังหวะเอา Moon River wider than a mile อาจจะเป็นใช้วิธีนี้เอาแบบให้จำได้ก่อนแล้วค่อยมาลองพลิกแพลงเป็นสไตล์ของตัวเองไปค่ะ Moon River wider than a mile I'm crossing you in style someday. You dream maker, you heart breaker, wherever you're going, I'm going your way. เพลงนี้ก็คงจะไม่ยากเกินไปนะคะ ถ้าอยากร้องเพลงได้ดีเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเพลงไหนเนี่ย แนะนำว่าให้ไปฝึกซ้อมให้มากๆค่ะ ก็จะเข้าใจถึงเพลงแล้วก็ซึมซับมันเข้าไปค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้ก็จบลงแล้วนะคะ แล้วพบกับรายการ Rock U ได้ใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ